สวัสดีพี่น้อง ยายทองสิสั่นบักยางสู่กิน มามาพี่น้องมา บักยางมันขึ้นบ่ได้ บักยาง ยางสุกบักยางสุก ยางสุกบักยางสุก ยางสุกพี่น้องไปไปกินกันบัด มาพี่น้องมากินบักยาง คนป่ากินบักยางอีกแล้ว บักยาง บักยางพี่น้อง สั่นลงมา ว้าวบักยางพี่น้องบักยาง บักยาง กินบักยางคือเก่าพี่น้องอยู่กลางดงกลางป่า อยู่บ้านอยู่เฮือนก็อยู่บ่ได้ บักยางสุกสุกแห้งพี่น้องสุกแห้ง แซ่บ ตกลงมา สั่นเอาพี่น้องบ่ขึ้นสั่นเอา สั่นอันนั้นเครือมัน ดกดก มาทง มารอมูลล่ะพี่น้องนี่รอมูลจังมีบักยางกิน มาทงแล้ว มาเล่นทงแล้วพี่น้อง มากินบักยาง อยู่บ้านอยู่เฮือนก็อยู่บ่ได้มันฮ้อน อยู่ใกล้กัน เฮ็ดหยังก็บ่ได้เสียงเพลงหลาย ฟังเสียงนกเสียงกากินบักยางนำกัน แซ่บ เสนอตอน สั่นบักยาง ขึ้นบ่ได้ก็สั่นเอา แบบนี้ละยายทองมาทง คันต้นใดต่ำๆก็พอขึ้นได้อยู่ขึ้นกองกิน บักยางปีนี้เลือกกินเอาดกปูน พี่น้อง ต้นขะย่อม มันขึ้นในต้นขะย่อมพูนแนมไปเป็นเหลืองๆอยู่พี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็น อ่อนซ่อนบักยาง กินให้สะใจ แซ่บ กินบักยางมาทง หาเลาะกินบักยาง กินข้าวทง ว่าสั่นว่าสี่ต่อพี่น้อง ยายทองอยู่บ้าน กะ เฮ็ดบ่ได้ กินข้าวกินน้ำก็กิน สิกินให้พี่ให้น้องเบิ่งก็กินบ่ได้ เสียงเพลงพี่น้อง ลงมาทงสบายใจ อันนั้น มาฟังเสียงนกเสียงกา มันจังบ่มีลิขสิทธิ์ จะหายจะขวาง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ นั่งกินบักยางอยู่ทุ่งกับ นกกับกาดีกว่า ฮ้อนแน่ก็อดเอาเนาะพี่น้อง บักยางตกลงมามันก็แตก เสียงอีกามันหอก มันกินบักหว่าพี่น้อง บักหว่าสายมุ่น ดกดก บ่ทันได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งอันนั้นบักหว่าสีชมพูอยู่ ดกดกแต่ว่าบ่ได้อยู่น้ำ น้ำทงดอกพี่น้องมันบ่มียายทองหาเบิ่งแล้วต้นบักหว่าสีชมพูอยู่ทงบ่มี อยู่อยู่ในป่านี่บ่มี สิมีอยู่อันบักหว่าสีชมพูสิมันสิมีอยู่ ทงหน้า พูนหน้า โคกพุ่น สมๆหวานๆพี่น้อง เสนอตอน สั้นบักอย่าง <laughs> พี่น้อง มา โอ้ย หลานยายทองเห็นอันยายกินบักอย่าง เฮ้อ อยากมาเล่นน้ำยายทองอีกา หน่วยนี้ใหญ่ๆแนมไปมีแต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้องพุ่น เป็นเพื่ออยู่เป็นเหลืองๆอยู่อ่อนจ้อนหลาย ยายทองกินบ่หมดดอกพี่น้อง กินแดดกระซอง นั่งอยู่ใต้กกขะย่อม กินบักยาง นี่ยอดเขี้ยเขียงพี่น้อง ได้ยอดเดียว <coughs> ยายทองสวนทางกับคนบ้านอื่นเพิ่นมาเก็บออกไปหมด หาก็บ่ได้ อืม อีหลอก ได้อีหลอกซ้ำนี่ อันเก็บไปได้เทื่อละซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็สิไปตื้มกัน ได้เคี่ยเขียงยอดเดียว โอ้ย อันบ้านอื่นเพิ่นมาเก็บไป เพิ่นว่าเอาไปแกงพี่น้องนี่ เอาไปลวกไปแจ่ว บ้านอื่นเพิ่นเก็บไปเต็มกระตาพี่น้อง บ้านยายทองบ่เคยกิน ผู้ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นก็เคยกินอยู่ซั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายทองบ่เคยกิน กินอีหลอกกินอยู่ อีหลอกอะ ไปละพี่น้อง กินอิ่มแล้ว กินให้เบิ่งแล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่เจ็ดหน่วย ยายทองก็สิเอาไปกินนำทาง ไปแล้วพี่น้อง มาหากินอยู่ตรงผีสบายใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุก ไปแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายทอง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย